เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัท ปตท จำกัดมหาชน โดยกลุ่ม PRISM และกลุ่มอุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดงาน สองพันยี่สิบสาม The Annual Petroleum Outlook Forum ซึ่งจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้ว โดยในปีนี้มาในหัวข้อหลักนั่นก็คือ Change for Chance ปรับเปลี่ยนเพื่อไปต่อสู่ยุคพลังงานแห่งอนาคต โดยในงานนะครับมีการนำเสนอข้อมูลจากนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มปตท หรือ PRISM Experts สาม ท่านใน สาม หัวข้อก็คือ Oil Demand Oil Supply และ Staying Relevant in the Age of Energy Transition รวมถึงยังมีการเสวนาแบบ Panel Discussion ซึ่งมีผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และผู้แทนจาก Nation Group ในฐานะตัวแทนภาคประชาชน มาร่วมเสวนาในหัวข้อ Enable Everyone's Engagement in Energy Transition ไฮไลท์ของงานนะครับก็คือการคาดการณ์ทิศทางของวงการพลังงาน ทั้งเรื่อง Demand Supply และที่สำคัญราคาพลังงานในปีหน้า รวมถึงประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงไปสู่พลังงานทางเลือก หรือ Energy Transition ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประเด็นพลังงานหลักในปัจจุบันของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะปัจจุบันนะครับ โลกเราโดยเฉพาะประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่หลากหลายมาก คือนอกเหนือจากหน้าที่ในการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงทางพลังงาน หรือ Energy Security การบริหารราคาพลังงานให้เหมาะสมและเข้าถึงได้ หรือ Energy Equity และการรักษาความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม หรือ Environmental Sustainability ซึ่งปัญหานี้นะครับเรียกกันว่า Energy Trilemma ที่ทุกประเทศจะต้องเผชิญ นอกจากนั้นยังคงมีปัจจัยที่เกิดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ยุโรป จีน และรัสเซีย และการต่อสู้กับวิกฤตเงินเฟ้อที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลก รวมทั้งนโยบายการแก้ไขวิกฤตสิ่งแวดล้อม อย่างการตั้งเป้าหมาย Net Zero Emission ที่หลายประเทศกำลังขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นจริง การเสวนาในครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการตั้งเข็มทิศประจำปีให้กับเรา เพื่อการวิเคราะห์มองสถานการณ์ในและนอกประเทศ และเป็นตัวช่วยชั้นดีสำหรับผู้ที่สนใจด้านพลังงาน ได้นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ โดย สอง session แรกที่ว่าด้วยเรื่อง Demand และ Supply ของน้ำมันดิบนะครับ ทีมนักวิเคราะห์ของ PRISM ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าทั้งสองส่วนจะค่อยๆ กลับมาเป็นปกติ โดยเฉพาะภาค Demand ที่จะค่อยๆ เพิ่มมากขึ้น จากการที่ สาม ประเทศและภูมิภาคหลักอย่างสหรัฐ ยุโรป และจีน เราจะเห็นได้ว่าผู้คนค่อยๆ กลับมาใช้ชีวิตปกติ กลับมาเดินทางไปทำงานและมีการจับจ่ายใช้สอยทำให้ภาคบริการและการค้าปลีก เป็นตัวขับเคลื่อน demand ให้มากขึ้นหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า และข่าวดีอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะจากทางจีนอาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวที่ travel restriction หรือการห้ามเดินทางต่างๆ เพิ่งถูกยกเลิกไปทำให้ภาคอากาศยานก็จะเข้ามาขับเคลื่อน demand อีกเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีปัจจัยที่ทำให้ demand เติบโตอย่างจำกัด เช่น ภาคอุตสาหกรรมและการผลิตของยุโรปที่ไม่ค่อยโตนัก รวมถึงภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน โดยเฉพาะในเรื่องการก่อสร้างที่ก็ยังไม่พัฒนา รวมถึงอัตราเงินเฟ้อและการขึ้นดอกเบี้ยที่หลายประเทศกำลังทำอยู่ ก็จะส่งผลกระทบต่อ demand น้ำมันด้วย ประเด็นนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปในปีหน้า ในส่วนของภาค supply นะครับ แม้ว่าเราจะเห็นว่าหลายประเทศในโลกพยายามจะหันออกจากน้ำมัน รวมไปถึงปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ของโลก อย่างการมาถึงของ multipolar world ทำให้เราคิดว่าน้ำมันอาจจะค่อยๆ ด้อยความสำคัญลง แต่ในประเทศที่กำลังพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมีจำนวนกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ประเทศเหล่านี้นะครับยังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันและพลังงานฟอสซิลอยู่มาก อย่างภูมิภาคอาเซียนของเราเองก็ยังเป็นตลาดที่ต้องการน้ำมันอยู่ ดังนั้นแม้จะมีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ระหว่างประเทศ รวมถึงปีนี้ที่ โอเปก มีการลดผลิตน้ำมันด้วยเนี่ย แต่ข้อเท็จจริงนะครับ กลับชี้ให้เห็นว่าเราจะเห็นการเติบโตของทั้ง supply และ demand ที่ค่อนข้างต่อเนื่องในปีหน้า ส่วนราคาน้ำมันดิบ ทาง PRISM Expert ได้คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และ session สุดท้ายในประเด็นเรื่อง Energy Transition นักวิเคราะห์ของ PRISM ได้ชวนไปดูความก้าวหน้าในวงการพลังงาน ที่หลายประเทศกำลังใช้ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และต่อสู้กับวิกฤต climate change ของโลก ตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจน อย่าง Green หรือ Blue Hydrogen รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ในฝั่งของพลังงานนิวเคลียร์ เช่น Small Modular Reactor หรือ Nuclear Fusion เป็นต้น ซึ่งการขับเคลื่อน Energy Transition เนี่ยนะครับ นอกจากจะต้องพึ่งพารัฐแล้ว ฝั่งผู้ประกอบการจะต้องมีการร่วมมือกัน แบบที่เรียกว่า cross industry collaboration ด้วย ถึงจะสามารถบรรลุไปถึงเป้าหมายในการรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมๆ ไปกับการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ในส่วนของ Panel Discussion ตอนท้ายนะครับ ก็เป็นการพูดคุยกันของผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากภาครัฐ เอกชน และประชาชน โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน ก็ได้เข้ามาอัปเดตการวางนโยบายของภาครัฐให้เราได้ฟัง โดยรัฐบาลไทยในปัจจุบันก็กำลังเร่ง Energy Transition ให้เกิดขึ้นจริง ในขณะเดียวกันก็ยังต้องรักษาความมั่นคงของพลังงานในแบบเดิมมาไว้ใช้ในปัจจุบันด้วย ส่วนฝ่ายผู้ประกอบการอย่างประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญในการสร้างเครื่องยนต์ใหม่ในการขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า next gen industry ให้ได้ ซึ่งพลังงานก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของ growth engine ใหม่นี้ด้วย และท้ายสุดยังมีผู้แทนจาก Nation Group ในฐานะตัวแทนภาคประชาชน ก็เข้ามาเสวนาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกันด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่างาน สองพันยี่สิบสาม The Annual Petroleum Outlook Forum Change for Chance ในครั้งนี้ ช่วยมาอัปเดตข้อมูลวงการพลังงานให้กับพวกเราได้อย่างครบถ้วนมากๆเลยละครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วมก็ไม่ถือว่าพลาดอะไรไป เพราะเราสามารถเข้าไปรับชมและรับฟังการเสวนาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบใน Facebook Page และ YouTube ของ PRISM ได้เลย ซึ่งคิดว่าทุกคนจะต้องได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และหวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีกในงาน The Annual Petroleum Outlook Forum ของปีหน้าอีกนะครับ ท้ายที่สุดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม The Structure ของเราด้วย เพราะเราจะ keep you update ในเรื่องพลังงาน เศรษฐกิจสังคม การเมือง และการระหว่างประเทศอย่างครบถ้วนแน่นอน